แอดคาราบาวขอโทษแล้วพร้อมแต่งเพลงทดแทนความผิด ปิงปองธงชัยขอโทษ คิดน้อยหลังโพสต์โอนเงินให้ผิดคนแต่เข้าข่ายละเมิดสิทธิ The Show Must Go On เชียร์ที่คำพรควงไม้เท้าออกอีเวนต์ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดใน Pop News Daily ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันศุกร์ด้วยนะคะ อยู่กับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะ เอม สาธิดาแล้วก็พี่อู๋ธีรยุทธ์ค่ะ
โอ้ยวันนี้ต้องระวังด้วยนะใครที่จะออกไปตากผ้านอกบ้าน
อืม
เขาว่าเดี๋ยวจะมีเศษจรวดตกลงมา แต่ว่าจะมาช่วงแบบค่ำๆแบบอาจจะไปแบบเช้ามืดอืมเพราะว่าจะมีสองวันวันศุกร์วันเสาร์นะครับ
อืม ที่เขาบอกให้ระวังกันนะคะ
ใช่ก็จะมีโอกาสแบบ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มั้ง
อืม แต่ช่วงนี้อากาศดีก็คนก็อาจจะอยากออกไปนั่งชิลกัน
ในพื้นที่ประเทศไทยอ่ะ
แล้วก็
ก็ต้องระวังหัวให้ดีไม่รู้จะมีเศษอะไรตกลงมาจากฟากฟ้าหรือเปล่านะครับเอามากันที่ข่าวแรกของเราวันนี้นะฮะสำหรับน้าแอดคาราบาวเรียกว่าโดนทัวร์เต็มคาราเบลเหมือนกัน
ระวังหัวหลบ หลบให้ดีด้วย
<laughs> นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้น้าแอดก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตที่สุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มีการเหมือนแบบต่อว่าพ่อเมืองของสุพรรณ
ดูเดือดนะ
ก็คือจะมีงานหนึ่งที่จะจัดขึ้นที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยตามมาตรการแล้วจัดไม่ได้น้าแอดก็เหมือนจะไม่พอใจนะครับแล้วก็มีการพูดจาอย่างดุเดือดบอกว่าให้ท่านผู้ว่าเนี่ยขึ้นมาเคลียร์กันบนเวทีเลยซึ่งต่อมาท่านผู้ว่าก็ออกมาชี้แจงด้วยนะครับแล้วก็น้าแอดเองยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบขาดสตินะฮะล่าสุดเมื่อวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยน้าแอดก็ได้เข้าไปขอขมาต่อผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแล้วก็ขอทดแทนในสิ่งที่ทำผิดไปด้วยการแต่งเพลงประจำจังหวัดนะครับในเชิงประวัติศาสตร์แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยให้กับทั้ง
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดก็สามารถนำไปใช้ดำเนินการจัดสร้างเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ของจังหวัดต่างๆต่อไปนะครับรวมทั้งน้าแอดเองบอกว่าขอประวารณาเลยนะมีส่วนร่วมในการสมัครเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะฮะนอกจากนี้ยังกราบเรียนมาถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับแล้วก็ชาวมหาดไทยทุกคนบอกว่าตัวน้าแอดเนี่ยสำนึกผิดแล้วขอโอกาสให้ได้ปรับปรุงตนเองตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปครับ
โอ้เขาเรียกว่า ต้องออกมาขอโทษกันทีเดียว
ดุเดือด
เพราะว่าวันนั้นบนเวทีก็เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันเพราะว่าน้าแอดก็อย่างที่บอกว่าด้วยอารมณ์
อืม ฮะ ครับ
ในตอนนั้นอย่างเวลาคนอยู่บนเวทีแล้วมีคนเฮเนี่ยเราอาจจะพูดอะไรที่เราต้องออกมาขอโทษทีหลัง
อาจจะสนุกปากอย่างนี้เหรอ
สนุกปากมากไปอะไรแบบนั้น
อืมแต่ว่าพอดูบรรยากาศวันนั้นก็ค่อนข้างเดือดจริงๆนะแอดก็ขึ้นมาก่จริงๆนะครับก็สาเหตุเป็นเพราะว่าไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตไง
ใช ค่ะ ใช่ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามว่าเพลงประจำจังหวัดจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
อืม ครับ
ไปกันต่อที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่า คุณจ๊ะล่าสุดเดือดบน Facebook ฉะไฮโซจอมปลอมเบี้ยวเงินลูกน้อง
โอ
ก็เป็นเรื่องราวเลยที่หลายคนหาคำตอบกันว่าและไฮโซคนนี้คือใครหลังจากที่
้
Facebook ของคุณจ๊ะนงผณีนะคะ ก็ออกมาเขียนยาวเหมือนกันบอกว่าเดี๋ยวจะแฉไฮโซจอมปลอม เด็กๆทำงานผ่านไปหลายเดือนละ ไม่ยอมจ่ายเงินที่ตกลง พรุ่งนี้ไม่ได้รอดูทนมานานละสงสารเด็กๆ ใช้เขาทำงานหามรุ่งหามค่ำตัวเองสบาย ได้เงินไม่ยอมจ่าย รอดูพรุ่งนี้อืมใต้คอมเมนต์ของโพสต์ พี่จ๊ะเขามีการแท็กชื่อน้องๆแต่ละคนด้วยนะ
ครับ
เออเนี่ยดูดิร่ายยาวไปเลยนะคะแล้วบอกว่าที่ตูบอกพวกมึงจะได้คือรับสารมาว่าจะได้เงินจริงๆ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ก็แชร์ไปเลยจบ เดี๋ยวเอาเงินให้พวกมึงเอง
อืม
นี่แต่ผ่านไปแป๊บเดียวพี่หู
ฮะ
ลบโพสต์ โพสต์นั้นโดนลบทิ้งไปนะคะ
อืม
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่า ฉันเป็นลูกพี่ที่ใครมารังแกลูกน้องฉัน ฉันพร้อมปกป้องเสมอวงเล็บบนความถูกต้อง ดีใจกับลูกน้องทุกคนด้วย วันนี้จะได้เงินแล้ว เท่าที่อ่านสองโพสต์ก็แปลว่าพอโพสต์แรก พิมพ์ไปเนี่ยน่าจะมี เรียกว่า feedback กลับมา
ฮะ
ก็เลยเคลียร์กันได้ แล้วก็บอกว่าวันนี้จะได้เงินนะคะ เราก็สรุปกันมาเท่านี้เพราะว่าจริงๆเราเองสองคนก็ยังไม่รู้ว่าไฮโซที่เขาพูดถึงอ่ะเป็นใครอะไรยังไง
ครับ อ่ะแต่นอกจากนี้นี่เห็นอีกหนึ่งข่าวที่คุณจ้าเขาออกมาแบบเดือดแทนคุณแฮกใช่ไหม
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
วง Clash ที่เหมือนแบบคุณแฮกเขาก็ไปนั่งในร้านร้านหนึ่งแล้วปรากฏว่านักร้องก็ทำเป็นทักผิดเรียกผิดกันไป ใช่ไหมซึ่งคุณแฮกเขาก็เหมือนไม่พอใจบ้างก็เลยลุกออกจากร้านเลยเช็คบิล
อืม คือ แต่เรื่องนี้จริงๆก็ต้องระมัดระวังนะ
เรียบร้อยเลย
เพราะบางทีคนทักว่าเราเหมือนคนอื่นนะต้องดูด้วยว่าเขาอยากเหมือนคนนั้นๆหรือเปล่า
ครับ อืม
ก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟสนิทกันแค่ไหนก็ต้องให้ให้เกียรติกันน่ะ
ยิ่งสนิทยิ่งต้องให้เกียรติกัน
แล้วถ้ายิ่งไม่รู้จักยิ่งต้องพักเลย
ครับผมโอ้โหมาเป็นกรเลยนะฮะแต่ถ้าน้องเอมจะเรียกพี่ผิดเป็นมาริโอก็ไม่ว่ากันไม่โกรธด้วยชอบ
<laughs> เออ
นะอ่ะมาอีกถึง <laughs> มาที่อีกหนึ่งดราม่าโอ้โหวันนี้ทัวร์ลงกันเยอะจริงๆรถทัวร์ไม่เคยได้พักเลยนะสำหรับประเด็นของคุณปิงปองธงชัย
โอ้อันนี้ก็
คือเขาบอกว่าเขาโอนเงินผิดใช่ไหมแล้วเหมือนพยายามโทรติดต่ออ่าบัญชีปลายทางอ่ะก็คือติดต่อไม่ได้ปรากฏว่าก็เลยให้คนที่รู้จัก
อืม ค่ะ อืม
หาพิกัดปลายทางได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับแล้วก็มีการโพสต์ต่ออีกด้วยว่าโทรศัพท์ทั้งวันเขาไม่รับคนสนิทหาไลน์เจอได้ทักไปคุยพร้อมหงายการ์ดใบแจ้งความหงายการ์ดคนดังนะครับจากเรื่องนี้คณะทัวร์ก็แวะเวียนเข้าไปคอมเมนต์กันยกใหญ่เหมือนกันมันคล้ายๆกับว่าสิ่งที่คุณปิงปองแล้วก็คนรู้จักทำเนี่ยมันเป็นเหมือนการละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นการไปสืบเสาะหาข้อมูลแบบโอ้โหได้มาหมดเลยอะ
อืม ค่ะ รวดเร็วอ่ะ รวดเร็วอ่ะ
จริงๆ นะครับงานนี้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาโพสต์ชี้แจงรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นพร้อมกันนี้ขอโทษแล้วก็ยอมรับผิดด้วยยืนยันว่าไม่ได้มีอภิสิทธิ์ในการล้วงข้อมูลคนอื่นซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจากความคิดน้อย สนุกปากของตัวเอง จากนี้ก็จะระวังและก็มีสติให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ คือมันเป็นเหมือนการละเมิด พี ดี พี เอ ใช่ไหม
คือเราว่ามันต้องมองย้อนกลับมาว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนโอนผิดก่อนหนึ่งนะ
อืม
หนึ่งเราผิดด้วยแล้วพอเราไปหาโดยที่ระยะเวลาอันเร็วไงคนก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันหงายการ์ดคนดังก็คือมีอภิสิทธิ์หรือเปล่า
ฮะ
ต่างๆนานาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องเช็คให้รอบคอบสมมติถ้าผิดไปแล้วอย่างเงี้ย เราทักเข้าไปอาจจะต้องให้เวลาอีกฝ่ายด้วยนิดนึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เคยเคยเหมือนกันก็คือโอนผิดไปแต่สุดท้ายเนี่ยตอนนั้นยังโชคดีที่มันเป็นเบอร์พร้อมเพย์เราสามารถโทรไปหาเขาได้เพราะเราเบอร์
อืม มีเบอร์เลย
ปลายทางกับเบอร์ที่เขาใช้โทรศัพท์อะมันเบอร์เดียวกัน
แต่จริงๆแล้วอะนะถ้าถ้าให้ถูกต้องจริงๆสมมติโอนผิดว่าจะพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีเนี่ยแจ้งความก่อนไม่ต้องไปติดต่อกับบัญชีนั้นโดยตรง
อ๋อ ครับ
ก็คือให้แจ้งความแล้วเดี๋ยวให้ตำรวจเขาดำเนินการ อาจจะช้านิดนึงแต่ว่าก็ต้องใจเย็นเพราะสุดท้ายเราเองนะเป็นคนโอนผิดไป
อืม ครับ โอเค
ค่ะ
ใจเขาใจเราให้เวลาเขาหน่อย
ใจคล้ายใจเราด้วยอืม
นะอ่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่านะฮะช่วงหน้าดูข่าวคุณเชียร์ฮะเห็นว่าทุ่มเงินสองร้อยล้านซื้อที่ดินสร้างเรือนหอจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามกัน
เขาบอกว่าแฟนหนุ่มอะทุ่มเออแต่จะจริงไม่จริงช่วงหน้าเจอกัน้ค่ะ
เอาเหรอ โอ
อยู่กันต่อนะคะช่วงที่สองใน Pop News Daily ค่ะช่วงนี้เรามาดูข่าวของคุณเชียร์ที่คำพรกันบ้างดีกว่าเพราะว่าล่าสุดถึงกับต้องถือเขาเรียกว่าอะไรตัวพยุงตัว
ครับ ไม้พยุง
ไม้พยุงไปออกงาน
เวลาเราเข้าเฝือกอย่างนี้ใช่ไหม
เราก็งงว่าเอ๊ะพี่เชียร์ไปทำอะไรมานะคะก็เลยรู้ว่าอ่ะเขาประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยนั่นเองนะคะทำให้เอ็นไขว้คู่หน้าหัวเข่าขาด
อืม โอ้โหขออีกรอบได้ไหม
เออรวมถึง <laughs> เดี๋ยวพูดผิดรวมถึงหมอนรองเข่าฉีกด้วยนะคะตอนแรกก็ไม่คาดคิดว่าผลมันจะรุนแรงขนาดนี้พร้อมขอบคุณแฟนหนุ่มอย่างคุณบิ๊กแล้วกันคุณบิ๊กเบญจรงคกุลที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะนอกจากนี้ข่าวที่เราอยากรู้ก็คือมันมีภาพหนึ่งใน อินสตาแกรม เหมือนกับว่าคุณบิ๊กเขาคุกเข่าขอแต่งงานบนเนื้อที่กว้างใหญ่แล้วเขาก็บอกกันว่าเนื้อที่นี้เป็นเนื้อที่ที่จะซื้อไว้เป็นเรือนหอมูลค่าสองร้อยล้านบาทนะคะอ่ะเรื่องนี้มันจะจริงไม่จริงยังไงฟังพี่เชียร์พูดค่ะ อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอก่อน
เราก็รู้สึกว่า
เสียงน่ะ
<laughs> เสียงคุณเชียร์เหรอ
เสียงผมเนี่ยไม่ใช่ก็คือเสียงสัมภาษณ์กำลังแบบว่าตามมา
เสีย อ่าโอเคแต่เอ็มรู้สึกว่าเป็นคู่ที่น่ารักแล้วเขาก็แซวเล่นแบบเนี้ย
รอแป๊บหนึ่ง โอ้โหนี่เหรอ
ใช่
แม่เจ้านี่สร้างหมู่บ้านได้หนึ่งหมู่บ้านเลยนะ
<laughs> เขาแซวเล่นแบบเนี้ยกันที่อังกฤษรอบนึงแล้วที่แบบเหมือนจะคุกเข่าอ่ะ
ครับ
แล้วก็แบบคุกหลอกใช่ไหมอันนี้ก็ยังคุกเข่าหลอกอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าถ้าคนเราคิดที่จะสร้างอนาคตกันใหญ่โตขนาดนี้แล้วอ่ะยังไงงานแต่งอ่ะมาแน่นอน
อ๋อ อืม ดูสิฮะหมู่บ้านจัดสรรนะ
เอ็มว่าไม่สร้าง ไม่ได้สร้างหลังเดียวนะถ้าอย่างนี้คืออาจจะแบบทั้งครอบครัวเลยไหม
ใช่ หรือหรือนี่คือการลงทุนทำธุรกิจหมู่บ้าน
เอาก็ไม่แน่
แต่ที่แน่ๆคือคุกเข่าผูกเชือกรองเท้า
ใช่
ไม่ใช่สวมแหวนอะไร
คือถ้าสมมติแฟนเราคุกสองรอบที่แบบคุกหลอกสองรอบอะ
ก็สองข้างไง
รอบที่สามเราก็เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลอกอีก
อ๋ออารมณ์คล้ายๆกับเวลาเจ้าสาวโยนช่อดอกไม้ในงานแต่งใช่ไหมโยนหลอกสักสอง
โยนหลอกค่ะ
รอบที่สามอะของจริง
ยังไงรอแล้วกันนะคะ ว่าข่าวดีของคู่นี้จะมาเมื่อไหร่ค่ะ
ครับผม เสียงนี่ทีมงานแจ้งมาว่าขัดข้องนิดหน่อยทางเทคนิค
อ่า
เดี๋ยวติดเอาไว้ก่อนนะครับอ่ะมากันที่นาวทิสานาฏกันบ้างเขาบอกว่ามี plan เรียนต่อนะเพราะว่าความฝันของเธอเนี่ยอยากจะเป็นเชฟ
อืม
เห็นว่าตอนนี้นี่ตะวีตะเวนตะเวนเรียนทำขนมเรียนทำอาหารไปเรื่อยๆเลยนะครับผมก็งานนี้มีโอกาสจะไปเรียนทำอาหารที่ต่างประเทศด้วยก็คือออสเตรเลียนะครับสานฝันอาชีพในวัยเด็กของเธอ เธอบอกว่าเรื่องนี้ plan เอาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้บอกกับใครนะ คิดว่าน่าจะอีกปี สอง ปีข้างหน้าเลย ก็ตอนนี้รอเวลาที่เหมาะสมอยู่นะครับ ส่วนหวานใจอย่างคุณนิววงศกรนะฮะ ก็บอกว่ายินดีถ้าจะต้องห่างกัน เพราะว่าอยู่ทางนี้เขาจะตั้งใจทำงานเก็บเงินจ้า
ก็จริงๆมันเป็นความฝันหนูแหละอืมแล้วก็จริงๆยังไม่ได้บอกใครนะแล้วก็ยังไม่ได้เอ่อ ตกลงร้อยเปอร์เซนต์ว่าแบบเออฉันแบบจะไปอะไรเงี้ยแค่แบบ plan เอาไว้เฉยๆปีหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ให้ให้ให้ทุกอย่างมันลงตัวก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึงแค่คิดเอาไว้เฉยๆอ่าไม่ไม่ไม่ค่ะหนูไม่ได้ไปเรียนแบบปริญญาตรีปริญญาโทอะไรหนูไปเรียนเหมือนแบบเกี่ยวกับทำอาหารไปเรียนกอร์ดองเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หนูเป็นคนชอบทำอาหารหนูชอบใช่หนูชอบทำอาหารเอ้ยชอบทำขนม อยากอยากเป็นเชฟทำขนมตั้งแต่เด็กๆแล้ว ไม่ว่าเลยเต็มที่เขาเขาคนนี้เต็มที่หนูจะทำอะไรเขาเขา support หนูเสมอค่ะ เขาต้องไปเรียนเชฟกับเราด้วยไหมที่นู่น ไม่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 เขาอยู่ทำงานเก็บตังค์ไปก่อน
ก็แบ่งกันชัดเจนให้ฝ่ายชายอย่างคุณนิวทำงานเก็บเงินไป
ครับ
แล้วก็คุณนาวไปเรียนกลับมาเดี๋ยวเจอกันแน่นอน
แต่คุณนาวเขาก็มีร้านของเขาด้วยนะอ่า
ใช่ร้านขนมใช่ไหม
ที่มีชื่อว่า Eat Me Now by Now นั่นเอง
อ่ะก็ไป search กันได้ใน Instagram นะคะ
ครับ
ตอนที่ห้องบันเทิงของ พี พี ที วี เราดีกว่าเพราะว่าปกติแล้วเราจะเปิดโอกาสให้ศิลปินหน้าใหม่หน้าเก่าเนี่ยมาฝากผลงานกันสัปดาห์นี้จะมีใครบ้างไปติดตามกันค่ะ
อืม
ห้องรับแขกสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมไปพบกับศิลปินหลากหลายแนว ที่มาทั้งความน่ารัก ความสนุกหรือจะแสนเศร้า จนถึงขั้นเปล่งเสียงตะโกนปลุกจิตวิญญาณ ให้นรกต้องผวา กับวงร็อกสไตล์เมทัล Tragedy of Murder ที่ขอส่งพลังทำลายในเพลง Hell is Here มาเขย่าความร็อกในตัวคุณ เดือดกันต่อกับผู้ชายทรง bad แต่กลับมา sad เพราะเธอ ในซิงเกิลล่าสุด ทรงอย่าง bad sad แบบซิดถึงใจจากวง Paper Planes ผู้ชาย bad หรือจะสู้ความน่ารักของสี่สาว เค เค ไอ บี บี ที่งานนี้ขอถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของพวกเธอ ผ่านซิงเกิลไม่เจ็บจ้า เพราะถึงแม้จะพลาดกี่เวที พวกเธอก็ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้แน่นอน อีกหนึ่งศิลปินกลุ่มลิงลม comeback ในรอบ สอง ปีกับซิงเกิลใหม่เอาใจคน in love และแฟนๆที่เรียกร้องให้มีเพลงรักสมหวังสักที
ใครที่ฉันตามหา คือเธอตลอดมา
ถ้ารักแล้วมันช้ำก็หยิบทิชชู่ซับน้ำตากันต่อกับรอวันเธอลืมเขาเพลงที่อยากให้เธอลืมคนเก่าไปสักทีจาก The White Haircut หรือฮิวพัชรพลศิลปินวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสังกัด Genie Records ที่มาพร้อม skill ครบเครื่องทุกขั้นตอนการทำเพลง
อยากให้เธอลืมเขาไป ลืมไปหมดทั้งหัวใจ
วงดนตรีรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองอย่างวง I Hate Monday สไตล์เพลงป๊อปแจ๊สที่โดดเด่นจากค่าย White Music ในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่มาพร้อมซิงเกิลใหม่สุดกวนชวนขยุมหัวกับวิธีรับมือจากป้าข้างบ้าน
อย่าทำตัวเป็นคนนั้นออกมาไขคดีฉันยอดนักสืบสอบรู้ทุกเรื่องทุกราวชีวิตจะดีขึ้นไหม
ปิดท้ายที่คนเบื้องหลังสู่ศิลปินเบอร์แรกของค่ายฟินมิวสิกสำหรับ Eddie Walking Man มาพร้อมกับซิงเกิลที่ทุ่มเททุกขั้นตอนอย่างตั้งใจในเธอบอกฉันดีเกินไป
ทำไมไม่พูดว่าเธอมีคนใหม่ บอกฉันดีเกินไป เธอเสียใจ
ปรบมือให้กับทุกศิลปินยกเว้นคุณอู๋
<laughs> พยายามจะวากเหมือนวงแรก
ไม่ได้นะ อันนี้มันต้องฝึกต้องใช้การฝึกฝน
ใช่ปะ คือเรามีทุกแนวจริงๆนะเมื่อกี้ตั้งแต่
เออจริง
Heavy Metal มาจบที่อะคูสติก
แบบไอดอลก็มีหลากหลายสไตล์เลยนะคะยังไงติดตามได้ที่ช่องของเรา
ใช่ ครับ
แล้วก็จะมีช่วงป๊อปโชว์ด้วย
ถูก
ที่ศิลปินแวะเวียน
อ่ะตอนนี้ <laughs> น้องอยากขึ้นมาหายใจข้างบนนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พูดต่อให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนแล้วกันให้น้องเอ็มจิบน้ำขิงหน่อยช่วงหน้าเตรียมคอไว้กรี๊ดเพราะเราก็เป็นหนึ่งใน
ค่ะ อืม
Swiftie เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
Taylor Swift ฮะจะกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตครั้งแรกในรอบ ห้า ปีรายละเอียดเป็นไงเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันครับ มาครับช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะเรามาดูข่าว International ของเราหน่อย
บันเทิงต่างประเทศกันมากดีกว่าศิลปินคนนี้เลยนะคะขวัญใจเอ็ม
เย่
แล้วก็หลายคนที่เรารอคอนเสิร์ตเข้ามา แปด ปีไม่มาสักที
เฮ้ยแปดปีเลยเหรอห้าปีไม่ใช่เหรอ
อืม Taylor Swift หลายปีอ่ะ
ห้าปีแปดปีตัวเลขนี้อ่าเป็นอย่างอื่นนะครับผมหลังจาก
อ่ะฮะปีโอเค
Taylor Swift เนี่ยเขาเปิดตัว Midnight ซึ่งเป็นอัลบั้มที่สิบของเธอไปเมื่อ
เออ
สอง สัปดาห์ก่อน และสามารถสร้างประวัติศาสตร์นะครับ Perfect สิบ ฮะกวาด สิบ อันดับแรกในชาร์ตก็คือไม่เหลือให้ใครเลยนะก็เป็นของ
ค่ะ
Taylor ทั้ง สิบ อันดับเลยนะครับใน Billboard หนึ่งร้อย ซึ่งก็เป็นชาร์ตเพลงดังระดับโลกอยู่แล้วนะฮะมีมานานถึง หกสิบสี่ ปี งานนี้แน่นอนไม่ปล่อยให้แฟนๆ รอนานนะครับด้วยการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเริ่มต้นทัวร์คอนเสิร์ตของเธอครั้งแรกในรอบ ห้า ปีนะ
อืม
ทั่วอเมริกาเลยนะครับสำหรับคอนเสิร์ตนี้มีชื่อว่า The Era Tour นะครับจะเริ่มต้นในปีหน้ามีผลงานเพลงของเธอตั้งแต่อัลบั้มแรกจนถึงปัจจุบันนะครับก็คือยาวนานทีเดียวเส้นทางดนตรีของสาวคนนี้แล้วก็แต่ละเพลงนี่
อืม
ดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ คือถ้าย้อนกลับไปคอนเสิร์ตครั้งล่าสุด ทัวร์คอนเสิร์ตของเธอเนี่ยก็คือเมื่อปี สองพันสิบแปด นะ เป็นการโปรโมทอัลบั้ม Reputation ของเธอในตอนนั้น ก็หลังจากนั้นก็มีออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ หลายอัลบั้ม แล้วก็ยุติไปในการทัวร์คอนเสิร์ต เพราะว่าช่วงนั้นโควิดระบาดใหญ่มากสำหรับทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศเนี่ยเทเลอร์บอกว่าเดี๋ยวจะประกาศอีกครั้งเร็วๆนี้ ส่วนทัพศิลปินที่จะเข้าร่วมทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้ก็มีทั้งฮาม เกรซี่ เอบรมแล้วก็วงพลามอด้วย
อืมก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะคะ แล้วก็รอดูว่าคนไทยจะได้ชมกันหรือยัง
ครับ
สำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ของ Taylor Swift อยากให้เขา World Tour เหมือนกันนะ
อืม
เพราะตอนแรกเนี่ยเขาก็ประกาศแค่ American Tour ถูกไหมในอเมริกาก่อน
ใช่
แต่เชื่อว่าเดี๋ยวก็คงขยายขยายไป เพราะตอนนี้โควิดก็เริ่มดีขึ้นในทุกที่แล้ว
ครับผม
ตอนที่เรื่องราวของทิมเบอร์ตันกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นข่าวดีของแฟน ๆ เลยจอห์นนี่เดปเขาจะมาร่วมงานกัน หลังจากที่เขาบอกว่าคิวเนี่ยไม่ชนกันมาหลายครั้งมากทิมเบอร์ตันเนี่ย
ว่างไม่ตรงกันงี้เหรอ
โอ้ถ้าใครเป็นสายหนังแบบ Alice in Wonderland
แฟนตาซี
แฟนตาซีหน่อยก็จะคุ้นเคยกับชื่อนี้ดีนะคะอ่าเรียกว่าเป็นข่าวดีเลย
ฮะ
เพราะว่าล่าสุดออกมายืนยันแล้วนะคะทิมเบอร์ตันกล่าวว่าเขายินดีที่จะร่วมงานกับจอห์นนี่เดปนั่นเองค่ะ งานนี้ผู้กำกับคนดังได้เข้าร่วมเทศกาล Lucca Comics and Games Pop Culture Festival นะคะในอิตาลีเพื่อโปรโมทซีรีส์ Netflix เรื่อง Wednesday ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขานะคะ โดยทางรอยเตอร์ก็ถามว่าเขาจะได้ทำงานกับเดปอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งเขาก็พยายามกลับมาในวงการบันเทิงเนาะเพราะว่าเขาก็มีเรื่องราวกับอดีตภรรยาอย่างคุณแอมเบอร์เฮิร์ดไปนะคะ
ครับ
ก็ต่อสู้กันไปในคดีหมิ่นประมาทนะคะ ซึ่งเบอร์ตันกล่าวว่า if the right thing was around sure ถ้าเกิดมันถูกที่ถูกเวลาเนี่ย ได้ดูกันแน่นอน
อืม
อืม ซึ่งถ้าเราจะเท้าความเรื่องคดีของเขา ถ้าจำกันได้ก็คือเมื่อเดือนมิถุนายนนะคะ ก็มีหนังสือพิมพ์ The Sun เนี่ยพาดหัวว่าผู้ทุบตีภรรยานะคะ แล้วเขาก็เหมือนแบบถูกถอดออกจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์เรื่องดังด้วย แล้วก็สู้คดีกันไปมาหลายเดือนอยู่
อืม
จนมันสิ้นสุดแล้วก็คุณจอห์นนี่เดปก็ชนะคดีไปค่ะ
ก็คือโดนถอดจากบทของกิลเลตกินเดอร์วอล
อืม ใช
ใน Fantastic Beasts โอ้ก็เรียกว่าผลกระทบนี่มาเต็มนะ
่ อืมเราก็
ก่อนหน้านี้ เพราะว่าถูกตราหน้าเลยว่าเป็นผู้ชายที่ใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง
ใช้ความรุนแรง
โดยเฉพาะกับภรรยา
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็คลี่คลายแล้ว
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเขาก็เคลียร์ทุกประเด็น
ครับ
ที่ศาลอย่างเรียบร้อยเลย แล้วตอนนี้เขาก็มีสารคดีด้วยนี่
อืม
อยู่ในแอปพลิเคชันหนึ่งเอ็มจำไม่ได้ว่าอันไหน เอช บี โอขออภัยอ่ะ
เอชบีโอ
เอช บี โอ นะคะก็สามารถเข้าไปดูกันได้
ครับ
กดดูแล้วค่อนข้างเครียด
อ่า
ต้องใช้เวลานิดนึงเหมือนกัน แล้วตอนนี้ Amber Heard ก็เหมือนกับว่า จะใช้ชีวิตอยู่ลำบากเหมือนกันนะอืม
ลำบากเลยอ่ะ ใช่ เพราะรู้มาว่าแบบเอ่อถ้าจะไปเช่าบ้านอยู่เงี้ยใช้ชื่อตัวเองจองไม่ได้ แล้วก็ต้องเหมือนแบบสละสัญชาติ
นี่แหละ
อะไรแบบนี้เลยอะ
อะไรที่ไม่จริงอย่าทำอะไรที่ไม่จริงอย่าพูดนะคะ
ครับ อืม อ่ะทีนี้มาดูกันที่อีกคนนึงนะฮะโอ้โหกระแสของเขานี่แรงทีเดียวนะครับ ตั้งแต่เปลี่ยนชื่อดูเหมือนชื่อใหม่จะไม่ค่อยเป็นมงคลหรือเปล่า
<laughs> ถ้าคนไทยอาจจะต้องเปลี่ยนกลับ
ต้องไปหาหมอดู ว่าเฮ้ยมันผิดพลาดกันตรงไหนสำหรับคานเย่เวสหรือว่าปัจจุบันเป็นพี่เย่สั้นๆนะฮะก็คือแบรนด์ต่างๆระดับโลกเนี่ยทยอยพากันถอดเขาออกจากแบรนด์ไม่ร่วมงานนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีแบรนด์ไหนกันบ้างนะครับคือแรปเปอร์คนนี้เนี่ยก็โดนแบนแล้วก็ตัดชื่อออกจากการร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
Adidas คือพี่เย่เองเขาก็มีแบรนด์ Yeezy ของเขาอะนะแล้วก็เคยไป collab กับ Adidas ซึ่งทำให้รองเท้าคู่นั้นเนี่ยจำได้ว่าราคาป้าย แปดพัน ก็ดีดขึ้นไป สามหมื่น ได้อะ
ทั่วโลกแล้วทุกคนอยากมีเอ็มยังมีอยู่สองสามคู่เลย <laughs> เอ
จริง มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะ Yeezy น่ะต้องมีดวงด้วยเพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าจับฉลากกันโอ้โหวุ่นวายกันทีเดียวนะฮะหรือแม้แต่
อ
Twitter แล้วก็ ไอ จี ของเขาก็ถูกลบไปนะครับหลังแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต้องลบโพสต์ออนไลน์บางส่วนของพี่เย่ซึ่งมีข้อความถูกประณามว่าเป็นพวกต่อต้านชาวยิวเส้นทางพฤติกรรมการพาดหัวข่าวของพี่เย่ในช่วงหลังๆนี้ก็เรียกว่าไม่มีอะไรดีเท่าไหร่นะฮะคือเริ่มตั้งแต่พฤศจิในปี ห้าเก้า นะครับภาพจากโทรศัพท์มือถือแสดงให้เห็นว่าพี่เย่กำลังเดินลงจากเวทีในแคลิฟอร์เนียหลังจากแสดงได้แค่สามเพลงแล้วก็มีอาการโวยวายนะฮะเกี่ยวกับสื่อแล้วก็วงการเพลงนะครับพี่เย่ก็รับการรักษาในโรงพยาบาลลอสแองเจลิสแล้วก็มีรายงานว่าเขานั้นอ่อนเพลียจนต้องเททัวร์คอนเสิร์ตไปหลังจากนั้นธันวาคมปีเดียวกันครับพี่เย่เข้าพบโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏตัวช่วงสั้นๆตอนนั้นเหมือนเอารองเท้า Yeezy ไปให้ทรัมป์นะแล้วก็ปรากฏว่าทรัมป์เองก็เรียกเย่ว่า good man หลังจากนั้นพี่เย่ก็ทวิตภายหลังนะฮะบอกว่าต้องการพบทรัมป์ในวันนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นความหลากหลายในด้านวัฒนธรรมนั่นเอง
ซึ่งพอเมษายนนะคะในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ไล่ผู้จัดการส่วนตัวออก
ครับ
และเสนอแนะว่าเขาเนี่ยอาจจะลงสมัครรับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
อืม
คือพูดอย่างสนุกปากใน Twitter นะคะแล้วก็ทวิตของเขาได้รับปฏิกิริยาจากทรัมป์ด้วย
ครับ
ซึ่งทวิตกลับบอกว่าขอบคุณแคนเย่เจ๋งมาก นี
อืม
่
หลังจากนั้นฮะมีนาคมปีนี้เลยนะครับพี่เย่ก็โดนระงับ ไอ จี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังละเมิดนโยบายในการใช้งานนะฮะมีการโพสต์เนื้อหากลั่นแกล้งเกลียดชังก่อกวนผู้อื่นนะครับมีการโจมตีเทรเวอร์โนอาซึ่งเขาเป็นพิธีกรข่าวบันเทิงที่อ่านข่าวเกี่ยวกับตัวพี่เย่เนี่ยนะแล้วก็เหมือนช่วง
อืม
ต้นปีใช่ป่ะก็มีข่าวเอ้ยเขาเลิกกับคิมคาร์เดเชียนเมื่อไหร่นะ
อืม รู้สักพักแล้วเหมือนกันนะเออ
สักพักใหญ่ๆแล้วกันนะก็คือเหมือนแบบพอพิธีกรอ่านข่าวก็ไม่พอใจเขาอ่ะอ่ะพูดง่ายๆหลังจากนั้นตุลาคมที่ผ่านมาในเดือนที่แล้วนี่เอง
นี่แหละ อันนี้แหละ ที่เป็นประเด็นที่เขาโดนถอดเยอะมาก
ครับผมแฟชั่นโชว์ Yeezy ซีซั่นที่ เก้า นะฮะที่ปารีสเขาและนางแบบใส่เสื้อยืดที่มีข้อความว่า White Lives Matter สี่
โอ
วันต่อมา Twitter และ
้
ไอ จี ก็เลยลบ Account ของพี่เย่นะครับก็คือเหมือนเป็นพวกต่อต้านชาวยิวนั่นเองนะแล้วก็มีการกล่าวสุนทรพจน์ต่างๆนะครับแล้วก็อย่าง Apple Music ก็บอกว่าเพลงของพี่เย่หลังจากนี้ก็คงจะไม่มีให้ฟังแล้วหรือว่า Spotify ใช่ไหมฮะ
โดนถอดหมด ใช่ แล้วรู้สึกว่าคำนี้มันรุนแรง เพราะว่าเขามีนโยบาย Black Lives Matter กันอยู่อ่าวันนี้ก็รวบรวมข่าวบันเทิงมาฝากกันนะคะ
ครับผม
ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ
ครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ เอ็ม อู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ